วันนี้มาดู SSD จากทาง SN750 SE นะมี SE ต่อท้ายผมขอสรุปให้สั้นๆง่ายๆประมาณนี้นะครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ย WD จะมี SN750 ที่เป็น PCIe 3.0 ตัวท็อปนะแล้วก็ต่อมาเขาก็ออก SN850 ที่เป็น PCIe 4.0 ตัวท็อปณปัจจุบันนี้นะครับคือ M2 ที่แรงที่สุดของ WD ณตอนนี้ แล้วตอนนี้นะครับล่าสุดนี้จริงๆ เขาก็ออก SN750 SE ตัวนี้มานะครับก็คือความแรงของมันเนี่ยจะอยู่ประมาณ SN750 นะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะในแต่ละ test read write อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่เทคโนโลยีของเขาก็คือรองรับ PCIe 4.0 เหมือนกับเจ้าตัว SN850 นั่นเอง ทีนี้ มาดูจากที่ผมได้ลองใช้ได้อะไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกันได้แหละว่า test แล้วใช้แล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่บอกไว้ก่อนนะครับผล test ทั้งหมดอะไรทั้งหมดเนี่ยมันจะอ้างอิงจากรุ่น1 TB เป็นหลักนะครับเพราะว่าตัวที่ผมได้มาจากทาง WD เนี่ยเป็นรุ่น1 TB แล้วก็ SSD ในแต่ละความจุความแรงมันจะแตกต่างกันไปนั่นเอง ก็คือมันจะมีตัวนี้มันจะมี 250 กิก 500 กิก แล้วก็1 TB นะครับซึ่งตัว1 TB เนี่ยจะเป็นรุ่นที่แรงเร็วที่สุดนั่นเองนะครับทีนี้มาดูกันเลยดีกว่านะเริ่มต้นที่โปรแกรม test กันก่อนนะโปรแกรมแรกที่ผมใช้ test ก็คือ Blackmagic Disk Speed Test นะเป็นโปรแกรมสำหรับสายงานวิดีโอสายงานตัดต่อพวกนี้นะครับ ก็ write speed นะครับอยู่ที่ 2,700 เมกะไบต์ต่อวินาที ส่วน read speed นะครับอยู่ที่ 2,837 เมกะไบต์ต่อวินาทีนั่นเอง ส่วนตารางด้านล่างนะครับที่ว่ารองรับไฟล์ format อะไรบ้างนะครับก็เรียกได้ว่าติ๊กถูกทั้งหมดเลยนะครับรองรับแทบทุกอย่างแล้วนะครับรองรับทุกอย่างในโปรแกรมนี้ที่มัน test แล้วนะครับอ่ะต่อมานะครับอีกหนึ่งโปรแกรมก็คือ Crystal Disk Mark นะครับโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่แบบว่าผมนิยมใช้มากๆนะครับก็คือ test ทั้ง Sequential แล้วก็ Random นะครับผลที่ได้ออกมานะครับเรียกได้ว่า แรงกว่าที่ WD เขาเคลมไว้หน้ากล่องอีกนะครับเขาเคลมไว้ 3,600นะครับอันนี้ test เกินมาได้ที่ 3,624 นะครับสำหรับ Read ส่วน Write นะครับจะได้ที่ 2,846 นั่นเอง ต่อมานะครับ WD เขาก็บอกไว้อีกว่า SSD ตัวนี้นะครับรองรับการเอาไปใช้งานกับบอร์ด PCIe 3.0 ด้วยนะครับคือจริงๆ หลายๆตัวมันก็รองรับแหละ แต่อันนี้คือแบบว่าเป็นจุดขายของเขาเลยนะครับอ่ะมาผมก็เลย test สักหน่อยนะครับก็คือล็อกเมนบอร์ดของผมนะครับให้ทำงานที่ PCIe 3.0 นะครับแล้วก็ run test อีกรอบหนึ่งนะครับผลที่ได้ออกมาครับถามว่าความเร็วมันตกไหมมันตกครับ แต่มันตกอยู่ในระดับที่แบบว่าแทบจะรู้สึกไม่ได้เลยอะครับ read ตกลงมาจาก 3,624 เหลือ 3,472 ส่วน write นะครับตกลงมาจาก 2,846 เหลืออยู่ที่ 2,816 คือแบบนิดเดียวอ่ะนิดเดียวจริงๆนะครับส่วนค่าพวก random ค่าอะไรต่างๆ ก็แบบว่าแทบจะไม่ขยับเลยนะครับผมขึ้นดูให้เทียบชัดๆ ตรงนี้นะครับ2อันนะครับก็ประมาณนั้นสำหรับเรื่อง PCIe 3.0 กับ 4.0 นะครับก็คือแบบว่าถ้าคุณซื้อไปใส่เครื่องเก่าก่อน ก็ใช้ได้นะครับ ซื้อมาใส่เครื่องใหม่ มันก็รองรับเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆนะหรือว่าซื้อเครื่องเก่าย้ายมาเครื่องใหม่มันก็ใช้ได้ทั้งคู่นะประมาณนี้ต่อมา ลองใช้งานจริงกันบ้างนะครับ คือใช้งานทั่วไปอะลง Windows รันโปรแกรมเปิดเล่นเกมทำงานมันก็ไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ ผมก็เลยลอง test โหดๆกับน้องนิดนึงนะครับ ดูซิว่าจะรับไหวไหมนะครับ test ของผมก็คือผมเอาไฟล์วิดีโอที่ผมใช้กล้องถ่ายมาเนี่ยรวมให้ได้ 200 กิกนะครับ แล้วก็เก็บไว้ในเจ้าตัว SN750 นะครับเป็น drive ต้นทางนะครับ แล้วก็เอาไฟล์ 200 กิกเนี่ยก๊อปลงไปใส่ไอ้เจ้าตัว SN750 SE นะครับ ทีเดียวเลยตุ้มเดียว 200 กิกดูซิว่าก๊อปไปเนี่ย speed มันจะตกไหม ถามว่าทำไมผมถึง test แบบนี้นะครับ เพราะว่า SSD รุ่นใหม่ๆเนี่ย storage ข้างในเขาจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนแรกที่เป็น cache นะครับ ส่วนนี้จะเร็วมากๆเลย ก็คือตามสเปคหน้ากล่องของเขาเลยนะครับ เป็น cache ส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็น storage ที่ว่าส่วนใหญ่ๆอ่ะเกือบเต็มความจุ1เทราไบต์ของเขาเลยนะครับ ส่วนนี้จะมีความเร็วที่ช้ากว่านั่นเองนะฮะ เวลาเราก๊อปไฟล์ลงไปเนี่ยมันก็จะเขียนใส่ cache ก่อนนะครับแน่นอนเพื่อที่ว่าเราจะได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดถูกต้องไหมแต่พอเขียนหนักๆแบบต่อเนื่องนานๆปุ๊บจน cache เต็มนะครับ มันก็จะไปเขียนลงส่วนที่ช้ากว่านั่นเองนะครับ ทีนี้ผมก็เขียนไฟล์ 200 กิกของไปครับ write ลงไปได้เรื่อยๆนะเขียนลงไปได้เรื่อยๆ จนถึงประมาณ 150 กิกนะครับ จุดนั้นแหละคือจุดที่ cache เต็มนะครับ แล้วก็ไปเขียนลงส่วนที่ว่าช้ากว่าตรงๆนะครับ พอตอนแรกความเร็วมันจะอยู่ประมาณ 1.6 1.7 กิกะไบต์ต่อวินาที พอมันตกปุ๊บ มันเหลือประมาณ 900 เมกะไบต์ต่อวินาที ถามว่า ดูดีไหม ผมมองว่ามันดูดีกว่า SSD หลาย ๆ ตัวที่ผมผ่านมือมานะครับ ก็คือพอมันตกแล้วมันยังเร็วอยู่นั่นเองนะครับ แต่ถามว่าถ้าคุณใช้ในชีวิตประจำวันจะเจอกับไอสิ่งความเร็วตกแบบนี้ไหม ผมมองว่า แทบจะไม่เจอเลยนะ เพราะว่ากรณีที่จะทำให้มันเจอเนี่ยคืออย่างแรกเลยคุณต้องเขียนจากต้นทางที่ไวมากๆนะครับ คือแบบว่า คุณต้องก๊อปข้อมูลหลักกิกะไบต์ต่อวินาทีลงไปที่ตัวมันนะครับ แล้วอย่างที่ 2 คือคุณต้องเขียนแบบต่อเนื่องไม่หยุดเลยนะฮะ คือแบบรวดเดียวเป็น100กิกแบบนี้คุณถึงจะเจอนะครับ แต่ถ้าบอกว่าโหลดเกมโหลดอะไรแบบนี้ speed มันไม่ได้แบบ1กิกะไบต์บวกๆขนาดนี้ไง มันก็เลยแทบจะไม่เจอนะ เพราะนี่ผมก็ลองโหลดมาเล่นหลายเกมอยู่นะครับ ก็ ไม่เจอนะครับ แต่นี่คือเอาการ์ดจอออกไปเพราะว่าผมเอา SSD มาใส่แทนนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดนั่นเองนะฮะ ทีนี้ พอผมก๊อปไฟล์แล้วนะครับ ก็ไม่ให้ที่ก๊อปไปเสียเปล่าเนาะเพื่อที่จะพิสูจน์อะไรหนึ่งอย่างนะครับกับคำพูดที่ว่าพอ SSD ใกล้เต็มความเร็วจะตก มันจะช้ามันจะใช้ไม่ได้เครื่องจะค้างจริงหรือไม่นะครับ เหมือนเป็นคลิปพิสูจน์ไปในตัวนะครับ คือจริง ๆ แล้วมันแทบจะไม่ตกอยู่แล้วนะครับ แต่ก็พิสูจน์ให้เห็นกันอีกทีว่ารุ่นนี้ไม่มีปัญหาอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็ลองเขียนลงไปนะครับ ก๊อปข้อมูลซ้ำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนใช้ความจุใน SSD ไป 748 กิกะไบต์นะครับหรือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณ 80%ของความจุ SSD นั่นเองนะครับพอก๊อปลงไปแล้วนะครับผมก็ลองรัน Crystal Disk Mark อีกหนึ่งทีนะฮะความเร็วที่ได้ครับ 3,627 write 2,826 แทบจะเท่าเดิมตอนไดโล่งๆเลยนะฮะเรียกได้ว่าความเร็วไม่ตกครับ ประมาณนี้นะครับ และหลังจากที่ผมทรมานทุกอย่างเนี่ยก๊อปไฟล์ไป 700 กิกนะครับ run Crystal Disk Mark ทำนู่นทำนี่นะครับ อุณหภูมิของเขาครับ เป็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ย อันเนี้ยเป็นจุดที่ ดีสำหรับคนใช้โน้ตบุ๊กนะ เพราะว่าอุณหภูมิสูงสุดของเขาอยู่ที่ 75 องศานะครับ คือเย็นกว่า SSD อื่นๆ มากๆนะครับ รวมทั้งรุ่นพี่รุ่นน้อง SSD WD ของมันเองด้วยนะครับ เย็นกว่ามากๆนะครับ สูงสุด 75 องศา แล้วก็ ผมไม่ได้ใส่ sink นะครับ คือผม test บนเมนบอร์ดเนาะ เป็นบอร์ดมันมี sink M2 ผมไม่ได้ใส่นะผมวางแปะลงไปเฉยๆโล้นๆเลยนะครับ ก็อาจจะมีโดนลมจากพัดลม heatsink CPU นิดหน่อยแค่นั้นนะครับ คือใครที่แบบว่าไปใส่โน้ตบุ๊กเนี่ยน่าจะเย็นกว่ารุ่นอื่นๆ มากๆเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะสำหรับผล test นะครับ แล้วก็มีหนึ่งอย่างก็คือโปรแกรมของเขานะครับ เห็นเขาโฆษณามีโปรแกรมด้วยผมก็เลยลองโหลดมาดูนะครับ มันก็เอาไว้ดูทั่วไปนะครับ ดูพวกแบบความจุดูว่าแบบอุณหภูมิดูอะไรแบบนี้นะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่ามันมีประโยชน์ก็คือ Interface Speed ครับ ก็คือเอาไว้ดูว่าตอนนี้ เราใส่แล้ว M2 เราทำงานที่ความเร็วเท่าไหร่นะแบบ PCIe Gen ไหน X อะไรอะไรแบบนี้นะครับ ลดปัญหาการถกเถียงว่าทำไม SSD ผมถึงวิ่งไม่เต็มความเร็ว เพราะว่าคุณอาจจะเอาไปใส่ M2 ช่องที่มันช้ากว่าปกติได้นั่นเองนะครับ ก็มาดูในนี้ได้เลยเนี่ย อย่างตรงนี้ก็เป็น Gen 4 X4 นะครับ ก็คือแบบว่าตามสเปควิ่งเต็มๆอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีหนึ่งอย่างก็คือเอาไว้อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ เอาไว้อัปเดตเฟิร์มแวร์เจ้าตัว SSD ได้นะครับ ซึ่งปกติเราก็ไม่ค่อยได้อัพหรอกนานๆเราจะอัพทีนะครับเพราะเฟิร์มแวร์มันก็ไม่ได้ออกทีขนาดนั้น แต่การอัปเดตของมันคือไวมากนะครับ คือแบบกดปุ๊บ เสร็จแล้ว แล้วก็restart เครื่องรอบหนึ่งจบเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวเจ้าตัว WD Black SN750 SE ตัวนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทาง WD ที่ส่ง SSD ตัวนี้มาด้วยนะครับ จริงๆเขาส่งมาหลายตัวมากๆเลยนะ เพราะว่าผมก็ใช้ตลอดนะครับ ตั้งแต่ประทับใจตั้งแต่ SN 50 จากอะไรก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมประทับใจเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ Facebook YouTube แล้วก็เว็บไซต์ลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์สวัสดีครับ